Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับก็ จำคลิปหม้อทอด หม้อทอดไร้น้ำมันล่าสุดได้หรือเปล่านะครับที่ผมบอกว่า เดี๋ยวน้องๆก็เอาผมไปทำมีมนะครับ
และหลายคนก็อยากรู้นะครับว่าเอาอะไรยัดหม้อทอดแล้วมันได้ยังไง และหลายๆคน ก็อยากเอาผมไปทำมีม ใช่ไหม ใช่
อืมโอเค และน้องๆก็ทำจริงๆ เพียบนะครับมีตั้งแต่คลิปเก่าตอนนู้นนะครับส้วมโรมัน หม้อทอดไร้น้ำมัน .เอ็ม พี ห้า อะไรคือ .เอ็ม พี ห้า วะ โอเคเดี๋ยวเราดูจากคลิปใหม่ๆก่อนนะครับอย่างเช่นคลิปนี้อ่าฮะหม้อทอดไร้น้ำมัน comeback .exe <laughs> โอเคไป
แหงไอ้ยันเราต้องไทยเราเอาไปกันดูหลายยกลูกแขนและหลายๆคน
เออนี่ไง
ก็อยากเอาผมไปทำมีม
เออเยี่ยม
ใช่ไหม
เออใช่ไหม
ใช่
เออ
โอเคนะครับเรามีนี่
แล้วทำทำภาพแบบนี้ทำไมวะเนี่ย
แฮมเบอร์ขนุนทุเรียน
แฮมเบอร์ขนุน
อืม เดี๋ยวขอเวลาเอาไอ้พวกนี้นะครับไปเคลียร์ให้มันพร้อมที่จะยัดหม้อก่อน
เออ แล้วทำไมต้องทำภาพแบบนี้วะ
โอเคของเหลือในตู้เย็นนะครับอืมร้อนร้อน
เออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้เสียงนั้น อ่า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 เหรอ เดี๋ยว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 
โอเคของเหลือในตู้เย็นนะครับอืมร้อนร้อน
อ่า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 เออเออโอเค อืม
ร้อน จืดเพราะว่ามีน้ำจิ้ม
ร้อนจืด
โอเคกรอบอันนี้ไม่ผ่าน
อืม เออ อ่ะจะจะจะได้เล่นเล่นพบเออนะ
บรรดาผลไม้
ต้องเล่นนี่ครับ
ยังไม่ได้ทุเรียนลูกนะแม่ครัวบอกสองร้อยสามนาทีนะครับ
กด
เดี๋ยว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 ลืม ลืมมะพร้าว
กด .exe เนี่ยนะ
โอเคหายก็หายจะเล่นหาเรียบอืม
reverse reverse ดูเดี๋ยวซูมหน้าซูมหน้า
เห็นไหม อ่ะ
ไม่เออนี่แหละ
อร่อยเรามาลองมะพร้าวชากังราวก่อนนะ
มะพร้าวชากังลาว
มันก็แปลกนะ
เออมันไม่แปลกเลย
อืม ใช่ เดี๋ยวบอกเราว่า ไม่แปลกไม่แปลก เรียว เรียวอะไร
reverse reverse
มะม่วงพันอะไรนะเธอ
ยิ้มออกอีกแล้ว
พัน ตลก
มุกดีๆสมัย แต่ละคนทำไมทำผมแสบจังวะเนี่ย เสียงเคี้ยว เสียงเคี้ยวสุด epic ด้วยนะ ไม่ใช่ epic นะ epic
อ่ะเพื่อความชัวร์อีกทีแล้วกัน
เออ
ผ่าน
ส้วมโรมัน เนี่ยส้วมโรมันอีกแล้ว เออ เออ เออตึงตึงตึงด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 ึง
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง
เอาไม่ เออ
มันอ่อนนุ่มขึ้นเยอะนะครับ
โอเคใช้ได้ใช้ได้อ่าโอเค
เฮ้ย
เสียงซาวมาไหม
เฮ้ย
อืม เดี๋ยวผมต้องเดานะครับ
เฮ้ยขนุน
ต้องเดา
ขนุนได้ว่ะ
ว่าน้อง ว่าน้องจะ เล่นมุกอะไรกับผมบ้างอ่า
มีกึ่งที่ต้มแล้ว
มีมีส้วมโรมันไหม
โอ้โห
เนี่ยมาอีกแล้วภาพภาพแนวนี้อีกแล้ว
แข็งโป๊
อืม <laughs> มันก็มีมเดิมๆนะ แต่ทำไมผมขำจังวะ
เหมือนเดิม
อืม
เฮ้ยดูดี
เอาจริงผมอยากกินอีกนะ อร่อยสำหรับผมเลยแหละ ไอ้ทุเรียนเนี่ยแต่ แพงนี่ครับ ลูกที่ผมซื้อมา สามร้อยแปดสิบหรือเปล่าวะ แพงเนี่ยเดี๋ยวมีคนเอาคลิปนี้ไปทำมีมอีกคอยดูดิ มีมซ้อนมีมเหรอ
เฮ้ยดูดีนะ
<laughs> โอเค
อืมเฮ้ยดูดีนะดูดีนะ
อืม
ชิมก่อนนะครับจะเป็นยังไง
<laughs> มีการปวดระวังหู อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเอาเรื่อง
เอา ดูดีน้องน้องจะทำไง
เฮ้ย ได้เรื่อง
อืม
เฮ้ย ว้าวไม่ได้เรื่อง
<laughs> ว้าวไม่ได้เรื่อง
เฮ้ยอร่อยมาก ไข่ไม่ต้มได้ไหมอ่ะ ปิดคลิปได้ไหมอ่ะ จะกินทุเรียน
โอเค ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยครับเยี่ยมดูสิอ่าฮะ อืม ส้วมโรมันผมเคยดูคลิปเต็มๆอย่างวะ จำไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เคยดูผ่านๆเนี่ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็อร่อยง่ายใส
อืม อืม ส้วมโรมันน่ะส้วมโรมัน
ซึ่งวันนี้เราก็จะทดลองกันดูว่า
มันเคยดูแล้วหรือเปล่าวะ
เราจะเอาอาหารยัดใส่
ส้วม
เฟรนช์ฟราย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 นะครับเฟรนช์ฟราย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 
เออ เออเออ เออเออ รู้สึกว่าผมจะปิดคลิปช่วงนี้นะ ใช่หรือเปล่าวะ เออ
ใช่ไหม บัลล่ม
อืม อือหือ อือหือ เดี๋ยวน้องจะเล่นมุกอะไรทีนี้
เฮ้ยสุดยอด
<laughs> เออ เออ เออ
โอเค ลูกชิ้น
ขี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไม่มีไม่มี ระเบิด
ผ่านคราวนี้ก็ถึงคิวพระเอกของงานนะครับ
อืมขี้ระเบิด
หมูกรอบ
เออ
อือฮึ คราวนี้ก็จะไปทอด
เดี๋ยวผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะ ตัดต่อระบาดระ ระดับสิระบาดกันเลยทีเดียวระดับ Flying Kitty อ่ะอืม
อ่าฮะ
แต่มันอยู่ในเฟซนะครับ
แล้วเรารอมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรเย่
เออ เออดี
อ่าฮะเรามาลุ้นกันดีกว่า
เออ อืม เออแวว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 
เฮ้ยนี่นี่มันเหนือความคาดหมายมาก อืม
อืม โอเคคลิปต่อไปนี่ครับ มีอะไรอีกไหมนี่ครับอืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อืม เยี่ยม ก็สนุกดีนะครับน้องๆก็ตัดต่อมาได้แบบฮาดีนะครับแต่ ไปไปมามาบางทีมีมันซ้ำกันนะครับก็ ยังไงอะ ลองไปดู Flying Kitty นะเออแล้วลองลอง adapt ดูนะครับอาจจะตัดต่อได้แบบเทพกว่านี้ก็ได้นะครับเยอะเหมือนกันวะ <laughs> คนทำเยอะจังเลยเนี่ย โอเคพูดถึงหม้อทอดนะครับเดี๋ยวแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่ง ไมโครเวฟ ถามไว้ท้ายคลิปเลยแล้วกันท่านผู้ชมอยากให้ผมเอาอะไรยัดไมโครเวฟอีกหรือเปล่านี่ครับ คราวที่แล้วมียัดลำไยยัดมะกอกนะครับมะกอกนี่กลิ่น กลิ่นแบบ เชี่ยมากนะครับ ยัดไข่ไข่ก็ระเบิดนะครับตุ้ม อืมขอสาระนะน้องบางคนแม่งให้ผมเอาถ่านไฟฉายยัดตู้ไมโครเวฟ เอาที่มันกินได้ดิแม่ เคก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เม้นไว้เยอะๆนะว่า อยากให้ผมเอาอะไรยัดไมโครเวฟกับหม้ออบลมร้อนอีกนะครับ เผื่อเราจะได้ทำคลิปสนุกๆกันอีกก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พานะบาย สวัสดีครับเย้